โอ้ย ได้กลิ่นแล้วนะครับ หลักเดิมของมงคลน้อยนะครับแม่ขันร้องเลยนะครับ เดี๋ยวคนหลักรถเป็นยังไงวะ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้เหรอ
ยังไม่รู้สาเหตุต้องถามคนขับครับ
ต้องถามสาเหตุคนขับนะครับ
ผมหิวสุดทาง
พ่อหลายเป็นคนขับมาเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ขันเงินขึ้นรถมากับขุนเงินเลยนะครับ น้องเงินสองน้องเงินนะครับ นี่โอ้ยไม่ชำนาญครับ ไม่คุ้นนะครับ โอ้โห ครับวันนี้มาสองเชือกนะครับ ทิ้ง มงคลน้อยแล้วก็ขุนทองไว้ กับพี่ชัยมงคลนะครับอยู่ที่สกลนครวันนี้ เรามางานที่อุดรนะครับหนองวัวซอนะครับ โอ้ยเจ้าขุนเอ้ย จะลงรถแล้วทำไม <laughs> ทำไมไม่รอมาอือหือ เนาะ ถึงที่แล้วก็ยังมาเยี่ยวใส่รถอีกเนาะ กลัวคุณพ่อ ไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ <laughs> โอ้ เอาเอาสายข้อออกน้ำความแบก เอาไว้ถ้าขึ้นรถอย่างเดียว ถอดสายข้อออกน้ำเด้อ วันนี้นะครับร้องมาตามทางมาตลอดเลยเจ้าขุนทองเจ้าเจ้าขุนเงินนะครับ ร้องมาตลอดเลยเพราะว่าคิดถึงน้องน้องชายของเขานะฮะ เจ้าขุนทอง แม่ขันก็เช่นกันนะครับคิดถึง มงคลน้อยนะครับ เช็คกินตลอดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะ ทางฝั่งนู้นจะเป็นยังไงไม่ทราบนะครับ อ่าเจ้าขุนจะลงมาแล้ว เดี๋ยวเราตามแม่ขันไปก่อนนะครับ ไปเลย
ลงมาครับ มา มาเร็ว
ตอนนี้เราก็ตามแม่ขันไปนะครับไม่รู้ว่าจะมีหญ้ากินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องจะไปหา อาหารให้น้องช้างเราด้วยนะ มางวดที่แล้วนะครับ ก็ สั่งอ้อยนะครับ ให้กินนะครับ วันนี้จะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงที่เดิมที่เจ้าขุน วิ่งนะฮะที่เจ้าขุนวิ่งนะครับเป็นห่วงน้องชายเขาวิ่งขึ้นรถเลยนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับโอ้ตรงนี้เขา ไถนาซะแล้วนะครับ เขาไถนาซะแล้ว ภูผามาถึงก่อนนะครับ นู่นครับภูผามาแล้วนะครับ ภูผามาถึงก่อนนะครับ วันนี้ ภูผามาแล้ว ขันเงินขุนเงินมาถึงแล้วนะครับ เหลือบัวตองกับแม่ขมื่นนะครับเจ๊ขมื่น นะครับ โอ้ กินน้ำก่อนใจเย็นๆ เขาค่าเดี๋ยว บ่หิว บ่หิวก็หาหมองผูกเลยนาย เอาหมองนี้ก็ได้
มองไหนมาปลูกตะกอน
แล้วแต่เออหมองนี้ก็ได้ว่าเป็นหยังให้ ให้ทิศทิศทิศผูกต้นนี้ก็ได้ เออเดี๋ยวให้ผูกต้นนี้ เดี๋ยวจะพาแม่ขันไปผูกก่อนนะครับ หาที่อยู่ก่อน ก่อนที่จะไปหาหญ้าอีกที ว่าไงก่อนคนเม่น หาซื้ออ้อย โอเค ไปซื้อใส่เนาะบ้านนี่เนาะ ต้องเบิ้งรถให้เขานำ เดี๋ยวเอาสั่งลามก่อน เบิ้ง ไปไป เดี๋ยวให้แม่ขันผูกตรงนี้นะครับรออาหารรอหญ้านะ โอ้ย ได้กลิ่นแล้วนะครับหลักเดิมของมงคลน้อยนะครับแม่ขันร้องเลยนะครับ โอ้ยมงคลอยู่ไหนเนาะ <laughs> คิดถึงลูกชายนะครับ โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวก็ได้กลับพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วไปหามงคลแล้ว ใจเย็นๆนะจ๊ะ แม่ขัน โอ้ยแม่ขันเอ้ยแม่ขันเอ้ย คิดถึงลูกมากๆนะครับโอ้โห ไม่เคยห่างไกลกันเลยนะครับตั้งแต่มงคลน้อยมาอยู่กับแม่ขันนะครับไม่เคยห่างไกลกันเลยนะครับ มาวันนี้คิดถึงอย่างมากเลยนะครับ โอ้ยอะไรดึกดักดึกดัก เป็นยังไง <laughs> โอ้โหน่าสงสารแม่ขันจังเลยนะครับ น่าสงสารแม่ขันจังเลย ไปคนแบ็คไป เอาไว้นี่แหละ ครับตอนนี้ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะฮะ แต่ควันหลายว่า ขับรถมาได้กลิ่นอะไรไม่รู้นะครับฟุ้งขึ้นบน ห้อง ผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะครับเดี๋ยวควันหลายต้องไปสังเกตดูก่อนซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า รถของเราได้กลิ่นมันเป็นเพราะเหตุใดถึงได้กลิ่นนะครับ
นี่ลงมาอีก มันไม่เคยแก่ที่มามาเป่ากวางมันนี่มาเป่าอันนี้มันนี่
เดี๋ยวคนรัก รถเป็นยังไงวะ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้เหรอ
ยังไม่รู้สาเหตุต้องถามคนขับครับ
ต้องถามสาเหตุคนขับนะครับ
ผมขิวสุดทาง
พอหลายเป็นคนขับมาเองนะครับ พอหลายว่าได้กลิ่นอะไรไม่รู้เหมือนไม่ไหม้อะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวคนหลายจะ
ดู ก่อนครับ
ลงลองลองก้มดูนะว่ามีอะไรผิด สังเกตหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ดูนะครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วน้ำมันอะไรสาดเต็มเครื่องหมดเลย โอ้งานเข้าควาน <laughs> รักซะแล้ว โอ้ สองน้องเงินนะครับเจ้าคุณหนักมากหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ น้ำมูกน้ำตาไหล โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ใครเนาะจะมาเช็ดน้ำมูกน้ำตาให้นี่ โอ้ยตายตายตายแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายหรอกครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้
ได้ยินไหมควานหลายสงสัยจะไม่บิดควานหลายหรอกครับ
ฮะ โอ้ย ก็ให้บิดควันหลายเด้อควันหลายบงเวียได้ โอ้น้องม่วงคำทำไมทำอย่างนี้หนอ
น้องม่วง
โอ้
น้องม่วงคำไม่เคยเสียนะครับ
โอ้ย
เสียภาพพจน์ครับ
เครียดเพราะคนรักไปเป่ากวง
ไม่ไหวแล้วเราขึ้นขับของเขานี่ไม่ไหวแล้วต่อไปเราจะไม่ขับแล้วนี่ <laughs> ควันรักเขาขับมาดีๆของเขานะครับทุกวันไม่เห็นเป็นไรนะครับควันหลายขึ้นแค่ไม่กี่ กิโลนะแค่ร้อยยี่สิบกว่ากิโลเอง เป็นเรื่องเลยนะครับ โอ้ เราก็ต้องทำกันละครับยอมรับสภาพครับผม โอ้ย เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ
ตัดไว้ก่อน